ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยได้เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารด้วยตนเองเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศโครงการ ATME 2026 จึงถือกำเนิดขึ้นภายใต้แผนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศระยะยาวโดยมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธพื้นดิน สู่ พื้นดิน Surface to Surface Missile ที่มีศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันท่วงทีมีพิสัยยิงไกลความแม่นยำสูงและสามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายประเภท การออกแบบที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีภายใน ขีปนาวุธ ATME 2026 ถูกออกแบบโดยนักวิจัยและวิศวกรไทยจากสถาบันวิทยาการด้านความมั่นคงพร้อมการสนับสนุนจากภาคเอกชนและหน่วยงานวิจัยด้านเทคโนโลยีขั้นสูงตัวขีปนาวุธใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งทนทานทนต่อแรงดันและความร้อนสูงจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ระบบนำวิถี Guidance System ของ ATME 2026 ถือเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าโดยใช้เทคโนโลยี GNSS Global Navigation Satellite System ผสานกับระบบนำร่องแบบ Inertial INS และอัลกอริทึมประมวลผลการบินขั้นสูงซึ่งช่วยให้สามารถชี้เป้าได้แม่นยำในระดับจุดไข่ปลาหรือมีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 2 เมตรเท่านั้น พิสัยยิงและพลังทำลายหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ ATME 2026 คือพิสัยยิงที่ไกลเกินคาดโดยมีระยะยิงสูงสุดถึง 600 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในภูมิภาคได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือการตอบโต้การรุกรานอย่างแม่นยำและฉับไว ส่วนหัวรบ Warhead ของ ATME 2026 สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ โดยมีให้เลือกทั้งแบบระเบิดแรงสูง HE แบบเจาะเกราะ Penetrator ไปจนถึงหัวรบแบบกระจายแรง Cluster เพื่อสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายแบบกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา คำว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลาไม่ได้เป็นเพียงวาทศิลป์เพื่อโฆษณาแต่ได้รับการพิสูจน์จริงจากการทดสอบในสนามยิงจริงโดย ATME 2026 สามารถทำการล็อกเป้าและโจมตีเป้าหมายจำลองที่มีขนาดเล็กเพียงไม่กี่เมตรได้สำเร็จในทุกครั้งของการทดสอบแม้จะมีสภาพอากาศหรือสัญญาณรบกวนที่รุนแรงก็ตาม ระบบวิเคราะห์เป้าหมายปลายทาง Terminal Seeker แบบภาพถ่ายอินฟราเรดและเรดาร์คลื่นสั้นช่วยให้ขีปนาวุธสามารถระบุและปรับทิศทางได้แม้ในระยะสุดท้ายก่อนการปะทะทำให้โอกาสพลาดเป้าแทบเป็นศูนย์ ความคล่องตัวและการติดตั้งที่ง่ายดาย ATME 2026 ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งบนฐานยิงเคลื่อนที่เช่นรถบรรทุกหนักหรือรถสายพานหุ้มเกราะทำให้สามารถเคลื่อนที่และเตรียมการยิงได้รวดเร็วภายในเวลาไม่เกิน 10 นาที นอกจากนี้ระบบยังสามารถควบคุมได้จากระยะไกลช่วยลดความเสี่ยงต่อผู้ปฏิบัติงานในสนามรบ การบูรณาการระบบควบคุมการยิงเข้ากับระบบ CCSR Command Control Communications Computers Intelligence Surveillance and Reconnaissance ของกองทัพช่วยให้การสั่งการและการประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ ศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ของไทย การพัฒนา ATME 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างอาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง และเสริมแกร่งด้านการป้องกันประเทศ ซึ่งในอนาคตอาจนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมอื่น ๆ เช่น อวกาศ อากาศยาน และหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ยิ่งไปกว่านั้น ATME 2026 ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามช่วยป้องกันและยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอกโดยเฉพาะในยุคที่ความขัดแย้งระดับภูมิภาคมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การวิจัยและพัฒนาโดยคนไทย
100%
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโครงการนี้คือการดำเนินงานโดยบุคลากรไทยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนักฟิสิกส์หรือเจ้าหน้าที่ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกภาคส่วนรวมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาอาวุธที่ตอบโจทย์ยุคสมัยและมีประสิทธิภาพไม่แพ้อาวุธจากประเทศมหาอำนาจ โครงการนี้ยังเป็นเวทีให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่ได้ฝึกฝนและเรียนรู้การทำงานในระดับสูงทั้งด้านวิศวกรรมเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์ระบบนำทางและปัญญาประดิษฐ์ซึ่งจะเป็นรากฐานในการต่อยอดเทคโนโลยีของประเทศในอนาคต สรุป ก้าวใหม่ของขีปนาวุธไทย ขีปนาวุธ ATME 2026 คืออีกหนึ่งก้าวยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารด้วยพิสัยยิงไกลถึง 600 กิโลเมตร ความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้หลากหลายแบบโครงการนี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างศักยภาพ ให้กับกองทัพไทยเท่านั้นแต่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังของคนไทยในการพัฒนา อาวุธยุทธศาสตร์ด้วยตนเอง ในโลกที่ภัยคุกคามทางทหารยังคงมีอยู่การมีอาวุธที่พร้อมใช้งานและสร้างโดยคนไทยเองคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง และ ATME 2026 คือคำตอบของยุคใหม่แห่งขีปนาวุธไทยที่พร้อมทะยานสู่อนาคต